สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมาสอนวิธีการลงโปรแกรม IEP Online นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Windows สิบ นะครับ หรือว่า Windows สิบเอ็ด นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมาเตรียมคอมพิวเตอร์ของเราก่อน เพื่อที่จะให้สามารถลงและไม่เกิดปัญหานะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราไปที่ Control Panel นะครับ ก็อาจจะไปตรงปุ่ม Search นะครับ ค้นหาก็ได้ครับ อย่างของผมก็ขึ้นมาอยู่ละ Control Panel นะครับ ปุ่มนี้ จากนั้นนะครับ ทุกคนนะครับอาจจะเป็นหน้าตาหน้าต่างแบบนี้นะครับ ก็ให้เปลี่ยนไปเป็นคำว่า large icon นะครับ เราก็จะได้ไอคอนเล็กๆมาแบบนี้นะครับ ต่อมาให้ไปที่คำว่า region ครับ ที่เป็นรูปนาฬิกากับลูกโลกนะครับ ให้กดเข้าไป ก็จะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ จะมีข้อย่ออยู่สองอันด้านบนนะครับคำว่า format กับ administrative นะครับก็อันดับแรกนะครับ ให้เราดูตรงคำว่า format ก่อน ตรงนี้นะครับจะเห็นได้ว่าคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เป็นของภาษาอังกฤษนะครับออสเตรเลียนะครับ ให้ทำการเปลี่ยนนะครับเป็นภาษาไทย ก็คือให้เลือกหาภาษาไทยนะครับ จากนั้นให้มาเช็คตรง administrative นะครับ กดเข้าไปเลยด้านล่างนะครับ Change System Local นะครับ ก็ทำตามไปเลยนะครับ บางคนอาจจะเป็นภาษาไทยนะครับอ่ะทีนี้พอคลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะถามว่าให้เราเปลี่ยนไหม เพราะว่าตรงเมื่อกี้ format เราเปลี่ยนเป็นภาษาไทยใช่ไหมครับอ่ะเราก็กด apply ไปเลยอ่าแล้วให้มาเช็คตรงนี้นะครับว่าของทุกคนคอมของเราครับเป็นภาษาไทยหรือยัง เปลี่ยนเป็น Thailand หรือยัง บางคนอาจจะเป็นภาษาอังกฤษครับ ก็เปลี่ยนเป็น Thailand นะครับอ่าสมมติเราเปลี่ยนเป็น Thailand เสร็จเรียบร้อยละตรงนี้ไม่ต้องติ๊กนะครับ ให้กดโอเคสำหรับเครื่องไหนที่มีการเปลี่ยนภาษานะครับ มันจะให้เรา restart ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็กด restart ได้เลย แล้วก็เปิดมาทำตามขั้นตอนต่อไปได้นะครับ จากนั้นกดโอเคอ่ะตอนนี้คอมของผมก็พร้อมแล้วนะครับ เพราะว่าเราเปลี่ยนทั้งสองเมื่อกี้ละ ต่อไปก็จะมาดาวน์โหลดโปรแกรม IEP Online นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ตรงนี้ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ทุกคนสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้เลย ก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับข้างบนอ่ะทีนี้ก็รอนะครับ ข้างบนนี้อ่าเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็จะได้โปรแกรม IEP มานะครับ ก็ผมแนะนำให้ย้ายนะครับ ไปไว้ในไดรฟ์ไหนก็ได้ไดรฟ์ D ก็ได้ครับอ่ะอย่างผมก็จะสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมานะครับ ในไดรฟ์ D พิมพ์ไปเลยครับว่า IEP Online นะครับ จะได้ไม่สับสน อ่ะแล้วก็เอาตรงไฟล์เมื่อกี้นะครับ มาไว้ตรงนี้แทน อ่ะต่อไปสิ่งที่เราต้องมีนะครับ ตอนนี้มีโปรแกรม IEP ละอีกอย่างที่เราต้องมีก็คือ serial number นะครับ คุณครูท่านไหนอยู่โรงเรียนไหนก็จะต้องใช้ serial number นั้นๆนะครับ ของแต่ละโรงเรียนก็คือสามารถติดต่อสอบถามกับคุณครูที่รับผิดชอบเกี่ยวกับ IEP Online ได้เลยนะครับ ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษของแต่ละจังหวัดนะครับ ว่ามี serial number ของโรงเรียนที่คุณครูรับผิดชอบอยู่หรือเปล่า อย่างอันนี้ครูแชมป์มีแล้วนะครับครูแชมป์ก็จะย้าย serial number นะครับ ไปไว้ในโฟลเดอร์เดียวกันของ IEP เช่นกันอ่าอย่างนี้นะครับ ก็จะมีละโปรแกรมแล้วก็มี serial number นะครับ จากนั้นให้แตกไฟล์โปรแกรมนะครับ โดยการคลิกขวา กดคำว่า extract here นะครับ หรือภาษาไทยอาจจะเป็นแยกไฟล์ลงตรงนี้นะครับ ก็กดไปเลยอ่ะเราก็จะได้โฟลเดอร์ใหม่มานะครับ ส่วนอันนี้ลบไปได้เลยจะได้ไม่งงอ่ะ delete ไปเลยนะครับ จากนั้นให้เราเปิดเข้าไปที่โฟลเดอร์อ่าเราจะเห็นนะครับ IEP Font Setup Data IEP Online หนึ่งจุดหกหนึ่งจุดสาม แล้วก็ Setup ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาลงโปรแกรมโดยการคลิกไปตรงไอคอนนี้นะครับคำว่า IEP Online หนึ่งจุดหกหนึ่งจุดสาม คลิกไปได้เลย เครื่องก็จะถามนะครับ ก็กดคำว่าต่อไป ตรงนี้ต้องกดคำว่า accept นะครับ ฉันยอมรับ ไม่งั้นเราจะกดไปต่อไม่ได้นะครับ จากนั้นกดเสร็จแล้วก็กดคำว่า next นะครับ ต่อไป อันนี้ก็ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นตรงที่มันจะถามว่าเราจะให้เครื่องเราเนี่ยเก็บ IEP ไว้ตรงไหน อย่างของผมนะครับ ผมก็จะเก็บไว้ตรง ตรงนี้แหละ ตรง IEP Online นี่แหละ จะได้ไม่งงเลยครับ ให้ให้ทุกอย่างมันอยู่ในโฟลเดอร์นี้ไปเลย ก็กดโอเคนะครับ จากนั้นกด next นะครับ กด next ไปเรื่อย install นะครับ แล้วเราก็รอ อ่า finish นะครับ จากนั้นโฟลเดอร์บนสุดนะครับ IEP Font Setup นะครับ กดเข้าไปเลยโฟลเดอร์ ให้มาติดตั้งนะครับ ฟอนต์อันที่สองนะครับ ที่มันเขียนว่า IEP Font ตรงนี้เดี๋ยวมันคลิกเข้าไป กด next ฉันยอมรับเหมือนเดิมนะครับ กด next กด install รอสักครู่นะครับ อ่าเรียบร้อย finish นะครับอ่าเราก็จะได้โปรแกรม IEP Online มานะครับ ตรงนี้อ่าเดี๋ยวมันคลิกเข้าไปเลยนะครับ นี่หน้าตามันก็จะเป็นภาษาไทยที่อ่านออกนะครับ ขั้นตอนต่อไปกดคำว่า next นะครับ พอกดเสร็จแล้วมันจะถามอัตโนมัติเลยนะครับ นี่จะมีขึ้นหน้าต่างอัตโนมัติเลย เพื่อที่จะให้เราใส่ serial number ก็เราก็ไปหาโฟลเดอร์ที่เราเก็บ serial number ไว้นะครับ อย่างเมื่อกี้ครูแชมป์เก็บไว้ใน ไดรฟ์ D นะครับอ่าตรงนี้นะครับก็กดเข้าไปตรง serial number กด select นะครับ หรือเลือก รอโปรแกรมสักครู่นี่นะครับ เราก็จะได้หน้าตาของโปรแกรม IEP Online ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กรอกรหัสของแต่ละคนนะครับได้เลย เราก็จะได้โปรแกรม IEP Online ที่สมบูรณ์แบบนะครับ ตามนี้นะครับ ก็หากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมก็ขอบคุณครับผม